ไหมครับปณิคต
ใช่
คือดูเขาแล้วก็พิมพ์
อืม
ตาม
อืม
ตามอะไรตามเขาหรือตามเรา
ตามเขา
ตามเขา
อืม
เพราะฉะนั้นอ่ะนั้นกบจอดก่อนจากเบื่อยัง
ตัวละ
อ่ะเบื่อแล้วเฮ้ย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  โอเคนะตอนนี้พอเข้าใจแล้วนะ
อ่า
ว่าทุกอย่างมันมันมันจะ มันจะหดกลับหมดแล้ว
อ่า
จะเป็นความสามารถของมนุษย์ที่กับธรรมชาติอย่างเดียว
อืมใช่
ความสามารถที่ไม่ใช่ธรรมชาติจะด้อยเปลี้ย
ใช่
เสื่อมสลายไปโดยธรรมดานะครับ
อืม
อ่าเชิญ
ถ้าเราอยากให้หม้อต้มตดขยับเขยื้อน
อืม
เราก็ต้องทำเอง
อืม
ต้องกระโดดโลดเต้นเอาเอง
อืม
แล้วเรื่องอาหารการกินก็ให้กินแบบธรรมชาตินะอย่าอย่าเห็นแก่กินอย่าเห็นแก่กินนะกินกินให้แค่พอ
อืม อืม
หลวมหลวม
อืม
อืม
โอเคไปต่อนะ
อืม
โปรด แสดง
ความคิดเห็น
ความความคิดเห็นโปรดแสดงแปลว่าอะไรความหมาย
โปรดแสดง
โปรดแสดง หรือคำว่าแสดงคำเดียวก็ได้อะแสดง
แสดง
อืม
แสดง
ให้เข้าใจก่อนว่าโปรดแสดงความคิดเห็นเนี่ยครับ ความคิดเห็น ต้องให้เข้าใจก่อนจุดเริ่มต้นเวลาตั้งหลักหรือเวลาจะหลักคิด ตัวของโปรดแสดงความคิดเห็นทั้งหมดเนี่ยครับที่ว่ามาเนี่ยเป็นเพียงแค่
ภาษา
เฮ้ย รู้ได้ไงวะ
อะไรเห็น
เฮ้ย
เห็นกับตา
เฮ้ย จุมจี โหยจุมจี
โอ้ยโอ้ยอย่ายกอย่ายกอย่ายกเดี๋ยว เดี๋ยวคอยาวเหมือนกะเหรี่ยง <laughs> พอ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 ก่อนพอก่อนเดี๋ยวคอยาวเหมือนกะเหรี่ยง
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ รู้ได้ไง
อืมอืมมันถึงเวลาที่จะต้องรู้
โอเคเป็นเพียงแค่ภาษาส่วนเป็นพวกคอรสอเรียกภาเสียน
อืม
ภาเสียน
ฟังเสียง
โปรดแสดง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  เหมือนกับอะไร
แสดงเนี่ยแสดงแสดงเหมือนเรา
ควางหิน
แสดงออกไปแบบเนี้ย
แสดงออกไปแสดงว่าจากตัวเราออกไปจากตัวเราโอ
อ่า ออกไปจากตัวเรา
เคโปรดแสดง
แสดงว่าเราหิ้วถังน้ำหิ้วอะไร
ความคิด ความคิด
ความคิดมัน
เป็น
มันจะอยู่ที่ตัวเรา
ในตัวเราโปรดแสดงนี่คือออกจาก
ในตัวเรา ออกจากตัวเรา
ออกจากตัวเรา
อืม
ความคิดอยู่ในตัวหรือนอกตัว
ในตัว
ในตัวแสดงว่าเอาอะไรออกไปจากตัวเราครับ
เอาความคิด
เอาความคิดออกไปจากตัวเรา โปรดแสดงความคิดเห็นคำว่าเห็นนี่แหละลากโคตรยากเลยในในตลสตลหผู้ที่ประกาศตัวประกาศตนก็ยากที่จะอธิบายเรื่องนี้ยังไม่เห็นว่าจะอธิบายอย่างไร เห็น อธิบาย
เห็นด้วยตาได้ยินด้วยหู
อืม แล้วทำไมจิ้มที่จมูกอ่ะ
เมื่อกี้เหรอ
เออ
เอ้า
นั่นนะเออเออ
จิ้มตานี่
ก็คือตากับหูครับโปรดแสดงความคิดจากตาและหูต้องพูดคำนี้
อืม อืมตาและหูพร้อมกันใช่ไหม
ไม่ใช่เห็น ใช่ไหมล่ะ
อืม
ก็มันต้องตักตาและหูไม่ใช่ไหม
เออตาและหู
เออ
อืม
ของบางอย่างต้องใช้จมูกด้วยเช่น
สมมติ
ถ้าใช้จมูกด้วยจมูกอ่ะ
จมูก
เออ
อืม
ของบางอย่าง
ต้องใช้
ตาไม่พอเห็นเอ่อหูไม่พอได้ยินเสียงไม่พอเห็นแสงไม่พอต้องใช้จมูกด้วย
จมูกสูดดม
สิ่งนั้นต้องเป็นอะไรบ้าง ต้องเป็นอะไรบ้างที่เราจะ
อากาศ
จะจะไปสัมผัสอากาศอาหารได้ไหม
อาหารไม่ได้อาหารต้องเข้าปาก
ต้องเข้าปากครับผมแม่จ้านโหโคตรแบบ จุมจี เก่งว่ะ เฮ้ย ไม่เสียแรงวะจุมจี ดีว่ะ จุมจี
เออพอกันพอกันเดี๋ยวคอยาว
เหลืออันหนึ่งมีปากมีหูมีจมูกมีตาเหลือตัวหนึ่ง
คนลิ้น
ก็คนลิ้นก็ปากนี่ไงคนลิ้นนี่ไง
ปากก็ ผิวสัมผัส
ผิวสัมผัสเท่าปีสัมผัสนี่จะน่าจะเป็นอะไรบ้างที่เป็นสัมผัส
ความร้อนความชื้น
ถ้าเป็นตัวผิวสัมผัสนะก็คือความร้อนในตัว
อืม
ความร้อนในตัวความชื้นนอกตัว
นอกตัว
รู้ได้ไงวะ คุณรู้ได้ไงวะเนี่ยผมยังตามคุณไม่ทันเลย คุณมั่วป่ะเนี่ยผมถามจริงคุณรักไก่หรือคุณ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 เผลอเขาเรียกอะไรวะฟลุกป่ะ
มันฟุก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 
ความร้อนความชื้น คุณตอบได้ยังไงวะจุจี
สงสัยจะฟุกว่ะ
ดูที่ว่า TikTok มันจะแบนเรา ถ้าเรากอดกัน มันบอกว่า ไอดีที่หนึ่งอ่ะโดนแบนไลฟ์ไลฟ์ถาวรไปเลย
อ่า ทำไมอะ
เพราะว่า